สวัสดีค่ะ วันนี้ SKM เกษตรแฟมิลี่ จะพาพี่น้องมาชมสับปะรดในสวนนะคะ อันนี้คือสับปะรดหน้าแล้งพี่น้อง ไม่ได้บำรุง บ่ได้รดน้ำ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะพี่น้อง ดูเอานะคะ ใบเขาสิมีสีแดงพี่น้อง เพราะว่าขาดอาหารขาดน้ำ โดนแสงแดดเผาอีก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
Okay.
ต้นน้อยลดลั่นลงไปกะ ปลายใบเขาสีไหม้พี่น้อง ปลายใบเขาจะแห้งไหม้นะคะ นี่เห็นบอกพี่น้องสังเกตดูเอานะคะ เห็นไหมคะ ต้นน้อยลงไปกะสิแห้งไหม้หลายกว่ากันพี่น้อง ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยกะ มีความทนทานกว่ากันเนาะพี่น้องคะ นี่ สับปะรด เป็นพืชที่ทนแล้ง เขาไม่ตายนะคะ แต่ว่าไม่โตค่ะ ไม่ค่อยโต โตก็โตช้า เพราะว่าไม่ได้รับการบำรุงนั่นเองค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ ปลายใบเขาก็มีความทนทานกว่ากันพี่น้อง สังเกตดูเอานะคะ เห็นไหม อันนี้คือต้นใหญ่ สำหรับด้านนี้คือปลูกกลางสวน เมื่อกลางฝนเมื่อกี้เองพี่น้อง อันนี้ยังไม่ถึงปีนะคะ เพิ่งปลูกค่ะ ฉะนั้นแล้วการเลือกหน่อพันธุ์สับปะรด หรือว่าหน่อพันธุ์หมักหนัด ก็คือเป็นสิ่งสำคัญคือกันพี่น้อง ต้องเลือกหน่อพันธุ์ที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ ต้นสิได้แข็งแรงแล้วก็ติดลูกเร็วพี่น้อง ติดลูกไวด้วยนะคะ อันนี้ด้านนี้กลางสวนเนี่ย ปลูกยังบ่ทันถึงปีได้พี่น้องเลยเนี่ย ดูเอาค่ะ ประมาณหกเดือนนะคะ ต้นใหญ่เห็นดีเนี่ยพี่น้อง หน่อที่ใหญ่นะ ต้นสมบูรณ์แข็งแรงก็สิติดลูกก่อนพี่น้อง แต่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ มันลึก แล้วก็มืดมืดด้วยเนาะพี่น้องหน่อพันธุ์ใหญ่สมบูรณ์เขาก็สิติดลูกก่อนพี่น้อง นี่อีกหนึ่งต้น กำลังติดลูกคือกันพี่น้อง แต่ก็ทนมีความทนและแข็งแรงกว่ากันพี่น้องเลยหน่อพันธุ์ที่ปลูกนั่นก็คือหน่อพันธุ์บ่ได้เลือกพี่น้องของในสวนเองค่ะ ส่วนด้านนี้คือ ข้างสวนพริก ปลูกมาแล้วสิเข้าปีแล้วแหละพี่น้อง ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ กินไปแล้วหนึ่งลูกแล้ว นี่กำลังติดลูกหรือว่าติดหัวเนาะ บางคนก็เอิ้นหัวสับปะรด ตรงกลางเขาจะเป็นสีแดงๆพี่น้อง อันนี้คือสับปะรดที่เฮาบ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแล นี่เห็นไหมเป็นสีแดงตรงกลางนะ เริ่มเป็นวงกลมนะ เป็นแดงๆเป็นลูก เป็นสีแดงๆ ต้นเขากะสิบ่สมบูรณ์ ต้นบ่ใหญ่ ลูกก็บ่ใหญ่นำพี่น้อง ต้นไม่โต ลูกก็ไม่โตด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าเฮาอยากให้ลูกมักนัดเฮานี่ ใหญ่หน่วยใหญ่ แต่เฮาก็ต้องเบิ่งดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง ลูกเขาก็จะโตด้วยนะคะ บ่ตายแต่ว่าบ่ใหญ่ ลูกก็บ่ใหญ่แบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้คือปลูกแบบธรรมชาติ บ้านบ้าน เกิดเองนะคะบ่ได้หยอดฮอร์โมนพี่น้อง ไม่ได้หยอดฮอร์โมนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เกิดเองแบบธรรมชาติ ด้านนี้คือยังไม่ติดหัวติดลูกพี่น้อง รอลุ้นกันต่อไป เขาก็สิออกตามลั่นกันนี่แหละ ลดลั่นกันไปพี่น้อง ติดหัวติดลูกเองเลยนะคะ อันนี้คือต้นที่ บ่ได้ดูแลพี่น้อง ต้นน้อยลูกก็น้อยค่ะ สับปะรดในสวน